โอเคครับก็กราบสวัสดีคุณผู้ชมที่หลงเข้ามาดูกันด้วยนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องส่วนไหน channel กันอีกเช่นเคยนะครับสำหรับในวันนี้เราก็มาอยู่ในเกม One Punch Man The Strongest นั่นเองนะครับสำหรับในวันนี้นะครับเราก็กลับมาอยู่กันใน ID ตัวบั๊กตัวตึงคนดีคนเดิมในเซิร์ฟเวอร์ที่363นั่นก็คือ ID ของคุณจานอตนั่นเองนะครับตัวมือ ก็หลังจากที่เราทำการลงคลิปไปนะครับเมื่อ 2 วันที่แล้วเป็นคลิป G4 ของคุณจานอตร่าง 3 ดาวใช่ไหมหรือว่าร่างที่ยังไม่เอาจริงนะก็คือบอกเลยว่าเป็นที่ฮือฮาแล้วก็ผลตอบรับดีมากๆเลยนะคนดูบอกโอ้โหพี่แรงเกินแบบแก้ด่วนๆเลยต้องหาตัวแก้ด่วนๆนะครับก็วันนี้นะครับเราจะมาทำการอัปเดต G4 กันสักหน่อยละกันนะครับตอนนี้ก็ G4 ขึ้นมาเป็น 4 ดาวแล้วนะครับก็ต้องบอกเลยว่านี่คือเปรียบเสมือนกับร่างเอาจริงหรือร่างทองของ G4 ของคุณจานอตณตอนนี้เลยนะครับก็พลังตอนนี้ 1,549,851 หน่วยนะครับก็มีพลังกระฉูดขึ้นมาจากเมื่อที่ลงคลิปไปราวๆ 500,000 กว่าๆเลยนะครับก็ถ้าเกิดนับเป็นระยะเวลาก็ประมาณ 1 วันเต็มๆเลยนะครับก็บอกเลยว่าค่าพลังขึ้นมาได้แบบโหดมากๆเลยนะครับในวันนี้แล้วก็จะมาทำการรีวิวให้เพื่อนๆดูแล้วกันนะครับว่าค่าพลังที่ขึ้นมาแล้วก็ดาวที่เพิ่มขึ้นมาเนี่ยจะมีความเก่งมากขึ้นเพียงไหนนะครับแล้วก็ เดี๋ยวก่อนที่เราจะไปดูกันนะครับวันนี้ก็ฝากทุกคนช่วยกันกดไลค์คลิปนี้ผมหน่อยละกันนะครับแล้วก็ใครที่เพิ่งเข้ามาดูหรือว่าใครที่ดูมานานแล้วแต่ยังไม่ได้กดปุ่ม subscribe ให้ผมเนี่ยก็ฝากช่วยกันกดปุ่ม subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับทุกคนพร้อมแล้วเดี๋ยวเราไปดูกันเลยละครับ
สำหรับใครที่กำลังมองหาร้านเติมเกม One Punch Man The Strongest เลยนะครับที่แสนจะถูกและรวดเร็วผมขอแนะนำนี่เลย ขั้นเทพร้านบริการเติมเกมมือถือที่โคตรจะถูกไม่ว่าจะเป็นเกม RoV Free Fire หรือแม้กระทั่ง PUBG Mobile ร้านเขาก็มีทุกคนเลือกกันอย่างมากมาย และที่สำคัญเลยร้านเนี่ยเติมเร็วมาก อย่าลืมไปใช้บริการกันได้เยอะนะ ที่สำคัญเลยอย่าลืมบอกว่ามาจากช่องสน Channel ด้วยนะครับเขาจะได้เป็นสปอนเซอร์ให้ช่องเราไปนานๆนะ
โอเคนะครับทุกคนก็เดี๋ยวก่อนอื่นทุกคลิปเราก็ต้องมาทำการอัปเดตอันดับกันก่อนละกันนะครับก็ตอนนี้อันดับของคุณจานอตอยู่อันดับที่ 10 ของเซิร์ฟนะครับก็ค่าพลัง1,800,000นะครับก็คือค่าพลังตรงนี้ที่ขึ้นมาก็คือใส่ไว้เพียงแค่ G4 ตัวเดียวเลยนะครับก็นี่เลยเราเปิดให้ทุกคนดูนะก็นี่ครับใส่เป็น G4 ตัวหลักตัวเดียวส่วนที่เหลือก็คือเป็นกิกกี้เนาะคือมันจำเป็นต้องใส่อยู่แล้วแหละก็คือถ้าเกิดไม่ใส่มันก็ไม่ได้ก็คือมีกิกกี้อีก 4 ตัวแล้วก็มีคอปู่บอมนะครับตรงนี้ก็คือห้อยไว้เฉยๆแล้วก็ค่าพลังรวมกัน1,800,000เลยนะครับตรงนี้ก็บอกเลยว่าสุดมากๆนะครับตรงนี้ก็ไปดูกันที่ผ่านด่านกันหน่อยละกันผ่านด่านก็717ด่านเท่าๆกันหมดเลยครับไล่เลี่ยกันพอสมควรเลยตรงนี้ก็มีเท่าไหร่อ่ะมีอยู่ประมาณ20ผู้30คน40คนได้นะคือเลเวลนี่คือใกล้เคียงกันมากๆนะครับเซิร์ฟนี้เนี่ยทุกคนดูดิแบบเลเวลใกล้เคียงกันมากเลยนะครับตัวละครสุดแกร่งนะครับก็น่าจะไม่ต้องสืบนะครับค่าพลัง1,500,000ตัวเดียวในเซิร์ฟเลยนะครับแล้วก็รองลงมาเป็น ID ของคุณบอลชาวไร่นะทัตสึมากิพลัง 990,000นะครับตัวนี้ก็รองลงมาเป็นคุณหนุ่มชาวไร่เนาะก็พลัง 940,000นะครับก็อันดับไล่เลี่ยกันนะครับแต่ดูจากจำนวนดาวนี่คือดาวเท่ากันแต่ว่าค่าพลังนี่คือฉีกอยู่คนเดียวเลยนะครับตรงนี้เดี๋ยวเราไปดูกันว่าเขาใส่อะไรนะครับเนาะตรงนี้เดี๋ยวมาดูกันที่กิวก่อนนะครับกิวก็อยู่อันดับที่ 4 ของเซิร์ฟนะครับกิวรักเงินแฟนนะครับตรงนี้ก็ พลังอาจจะน้อยนิดนึงนะเพราะว่าเราอยู่ตอนนี้ถ้านับตอนนี้ผมอยู่นะคือตอนนี้ผมอยู่ก็คือเราเล่นกันแบบเป็นเหมือนกลุ่มเป็นแก๊งเนาะแต่ว่าตอนนี้ผมก็ไม่ได้เล่นเซิร์ฟนี้แล้วเนื่องจากว่า ID มีปัญหาที่โดนแฮ็กไปก็เลย วางมือเซิร์ฟนี้ไปนะครับก็ เนี่ยใครที่ผ่านมาเห็นคลิปนี้อยากเข้ามาอยู่กิลด์กับคุณจานอตหรือว่ากิลด์เก่าผมก็มาอยู่ได้นะครับสำหรับกิลด์รักเงินแฟนนะครับตรงนี้เนาะก็ค่าพลังจะได้ขึ้นกันแบบกระฉุดกระฉูดหน่อยนึงนะครับโอเคมา เดี๋ยวเรามาดูกันที่ไอเทมสักหน่อยละกันนะครับว่า G4 ที่เก่งที่สุดณโซนตอนนี้เนี่ยคือไม่นับโซน3เท่าไหร่นะ3630ป่ะตอนนั้นคือเขาเปิดมาก่อนเกือบเดือนแล้วนะครับถ้าเกิดให้เทียบกันมันเทียบกันไม่ได้อยู่แล้วก็คือเอาเป็นว่าโซนไล่เลี่ยกันนะตรงนี้สัก3-4เซิร์ฟใกล้ๆกันเนี่ยน่าจะเก่งที่สุดแล้วนะครับให้คนดูเข้าใจนะเดี๋ยวคนดูแบบเฮ้ยพี่ไหนบอกเก่งที่สุดในโซนมันก็มีคนเก่งกว่าใช่มันเก่งกว่าอยู่แล้วครับเพราะเปิดมาเกือบเดือนอ่ะคือเขาเปิดก่อนเกือบเดือนนะครับก็ต้องยอมเขาเนาะ มาพูดเยอะกันเกินไปแล้วนะครับก็เดี๋ยวเรามาดูกันที่เลเวลก่อนก็เลเวล73นะคือขึ้นมาจากคลิปที่แล้ว1เลเวลใช่ไหมคลิปที่แล้ว72แล้วก็ limit skill 13นะครับตรงนี้ก็เต็ม73ไม่ใช่ปะ คลิปที่แล้ว73 72ไม่แน่ใจประมาณนี้แหละคือมันยังไม่ค่อยเพิ่มเท่าไหร่เนาะแล้วก็ปลดขีดนะครับ4ดาวตรงนี้เหมือนมีแผนจะทำ5ดาวหรือเปล่าเขาดูจากการที่มีเศษเหลือนิดนึงตรงนี้นี่คือมีแววจะได้ขึ้น5ดาวอยู่นะครับแล้วก็ปลุกเตือนดาวม่วง3ดาวม่วงแล้วนะครับตรงนี้ก็เหมือนจะเพิ่งทำไปแบบสดๆร้อนๆเลยนะครับส่วน เศษตรงนี้เขาเรียกว่าชิปปลุกตื่นปีศาจใช่ไหมก็ยังขาดอยู่นะก็คิดว่าน่าต้องใช้เวลาในการฟาร์มอีกร่วมๆถ้าเกิดไม่เติมก็น่าจะเดือน2เดือนได้แต่ถ้าเกิดว่าเติมก็ไม่น่าเกิน2สัปดาห์นะตรงนี้อ่ะ แล้วก็ประวัติก็เหมือนเดิมนะครับยังไม่ได้ทำข้างล่างเพิ่มก็คือมันเพิ่มแค่ ค่าป้องกันก็คือมันไม่ค่อยคุ้มหรอกแต่ถ้าเกิดจะทำก็ทำได้นะเพิ่มความเก่งเนาะ แล้วก็ตรงนี้แผ่นทักษะนะครับหน้าแรกก็ใส่เป็นเหมือนเซตเดิมเลยจากคลิปที่แล้วนะครับแต่ว่าวันนี้คือมีเพิ่มขึ้นมาเป็นแผ่นทักษะหน้าที่2นะครับก็ปลดไปนะครับเป็นแผ่นทักษะทรหดเลเวล5 1แผ่นแล้วก็มีแผ่นหัวใจหรือว่าแผ่นกำลังเลเวล5อีก1แผ่นนะครับแล้วก็แผ่นสุดท้ายเป็นแผ่นทักษะนรกหรือว่าแผ่น damage ต่อเนื่องเผาไหม้นั่นเองนะ 15% เลเวล5นะครับตรงนี้ก็บอกเลยว่าทำให้ทีมไม่ใช่ทำให้ทีมทำให้ G4 ตัวเดียวแบกทีมได้แข็งแกร่งมากยิ่งขึ้นนะครับตรงนี้มา ดูกันต่อที่ทางส่วนของอาวุธเฉพาะนะครับก็ไอเทมเฉพาะตอนนี้ก็ปลุกตื่นไป3ดาวนะครับไม่ได้ทำขึ้น4เนาะคือความจำเป็นไม่ค่อยมีคือ3ดาวก็เก่งมากพอแล้วนะครับตรงนี้แล้วก็ตราระดับอสูร4ดาวนะครับเหมือนจะยังหาเพิ่มอยู่นะครับตัวนี้ก็ขาด1อันเนาะเพื่อที่จะทำขึ้นในส่วนของ5ดาวให้กับ G4 UR นั่นเองนะครับแล้วก็อาวุธหรือว่าอุปกรณ์นะครับก็ใส่เป็นโจมตีล้วนทั้ง4ชิ้นเลยนะครับก็คือเหมือนเซตจากรอบที่แล้วที่รีวิวไปแต่ว่าเหมือนรอบนี้จะเพิ่มดาวขึ้นมานิดนึงหรือเปล่าก็ชิ้นแรกเป็นโจมตี HP เปอร์เซ็นต์นะครับ3ดาวเพิ่ม HP 18% นะแล้วก็รองเท้านะครับเป็นโจมตีเปอร์เซ็นต์เซตสายฟ้า4ดาวบวกโจมตี 22% เลยนะก็คือบอกเลยว่าของต้องเหลือจริงนะครับไม่งั้นทำงี้ไม่ได้นะ อ่ะต่อมาก็เป็นกางเกงเซตมือปืนนะครับชิ้นนี้สวยมากๆเลยนะครับเป็นออฟโจมตีเปอร์เซ็นต์แล้วมีห้อยอัตราบล็อกมาตรงนี้นะก็คือถ้าเกิดว่าสามารถทำขึ้นเป็นของแดงได้เนี่ยชิ้นนี้คือจะสวยมากๆเลยนะครับเอาไว้ใส่กับราชาก็ได้ <coughs> ถ้ามองในอนาคตราชา อัศวินฟุบุกิคือใช้ได้หมดเลยนะครับตรงนี้ที่เป็นเซตอย่างนี้นะเพราะว่ามันจะมีออฟพิเศษสีแดงห้อยมาให้เรา1แถวนะครับตรงนี้ก็คือจะค่อนข้างสวยเลยเนาะแล้วก็ที่ต่อมาเป็นหมวกมือปืนนะครับตรงนี้อันนี้อาจจะยังไม่สวยที่สุดนะแต่ว่าเป็นโจมตี3แถวเลยแต่ว่าเสียดายที่เป็นหน่วยนะถ้าเกิดตรงนี้เป็นโจมตีเปอร์เซ็นต์2แถวนี่คือบอกเลยว่าสวยมากๆเลยนะครับตรงนี้เนาะ ก็จะเป็นประมาณนี้สำหรับไอเทมหรือว่าอุปกรณ์นะครับตรงนี้นะแล้วก็มาดูกันที่การ์ด buff นะครับตรงนี้อัปเดตจากคลิปที่แล้วใช่ไหมที่ยังเป็นสีม่วงฟ้าฟ้าหรือเปล่าถ้าจะไม่ผิดรอบนี้คืออัปเกรดขึ้นมาเป็นม่วงม่วงส้มแล้วนะครับหรือว่าม่วงม่วงทองเนาะก็ ชิ้นแรก ใส่เป็นการ์ด buff ปีศาจสีม่วง3ดาวโจมตีบวก 16% นะครับแล้วก็มีโบนัส AP 1แถว2แถวด้วยตรงนี้ยังไม่ได้อัพนะครับแล้วก็มีโบนัสต่อสู้ 7.5% นะครับประมาณนี้แล้วก็แผ่นที่2เป็นการ์ด buff สัตว์เทคนิคนะเพิ่ม SP 12% อัตราคี 9% แล้วก็มีอัตรา critical เพิ่มขึ้นมาอีกแถวล่างเป็น 13.5% เนาะ แล้วก็การ์ด buff แผ่นสุดท้ายนะเป็นอัตรา damage 1แถวบวก 8% นะเป็นการ์ด buff เพิ่ม SP นะครับตรงนี้ก็เหมือนจะเปลี่ยนมาใช้ใช่ไหมตอนแรกใช้เป็นการ์ด buff ตัวนี้นะเป็นโจมตีซึ่งน่าจะไม่ค่อยคุ้มเท่าไหร่เพราะมันเป็นการ์ด buff สีฟ้าใช่ไหมฮะตอนนี้ก็น่าจะทำการย่อยทิ้งไปนะครับก็เนี่ยแผ่นเดิมเลยที่รีวิวจากคลิปที่แล้วเนาะก็2แผ่นที่ถอดออกไปนะครับประมาณนี้นะครับก็มีการอัปเกรดขึ้นมาค่อนข้างโหดเลยนะครับ G4 ก็ค่าพลัง1,500,000เนาะตรงนี้โจมตีค่าพลังโจมตีล่อไป 320,000เลยนะจากคลิปที่แล้วแค่ 200,000ใช่ไหมผ่านไป1วันค่าพลังขึ้นมา 500,000 กว่าๆแล้วก็พลังโจมตีขึ้นมาประมาณ 100,000 กว่าๆได้เลยนะครับตรงนี้แล้วก็เลือดประมาณ1ล้านนะครับก็ผมเรียกว่าถึกแรงมากๆเลยนะครับเนาะมาเดี๋ยวเราไปลองรีวิวกันดูดีกว่านะครับว่าจะเป็นยังไงแล้วก็ตรงนี้ ไม่รู้ว่าจะรีวิวในอันดับได้หรือเปล่านะเพราะบางคนเขาก็ไม่ได้เปิดทีมแล้วถ้าเกิดว่าไม่ได้ก็เดี๋ยวผมจะไปเปิด replay ใน arena ให้เพื่อนๆดูละกันนะครับต้องบอกก่อนว่า arena นี่คือคุณจะนักสู้ตั้งแต่เมื่อวานแล้วแล้วก็ G4 เนี่ยคืออัพเสร็จตั้งแต่เมื่อวานแต่ว่าผมเพิ่งได้เข้ามาทำคลิปนะครับเพราะเมื่อวานแบบทำคลิปตีตะขาบไปใช่ไหมแล้วก็ fail ไปนะครับก็กว่าเคลียร์อะไรเสร็จแล้วก็ทำนู่นทำนี่อยู่นะครับเมื่อวานก็ไม่ค่อยว่างเท่าไหร่แต่วันนี้ก็ว่างแล้ว <coughs> มา เราไปลองจากคนนี้ละกันคุณหนุ่มชาวไร่นะตัวละครสุดแข็งแกร่งอันดับที่3ของเซิร์ฟเลยนะคนนี้ก็ค่าพลังนำเราอยู่ประมาณ10,000นะครับดูซิว่าเขาใส่ทีมเต็มหรือเปล่านะครับก็ทีมเต็มเขาเหมือนจะ เต็มหรือเปล่ามันดูไม่ค่อยเต็มไหมเดี๋ยว ผมลองไปดูในอันดับได้ไหม เลยลองไปดูในลานประลองแล้วกันนะคือผมอยากรีวิวทีมเต็มๆไงแต่ว่าคิดว่าบางคนเขาก็ปิดทีมไว้หรือไม่ก็ใส่แค่ตัวที่ชอบไว้เหมือนคุณจานะอย่างเงี้ยคือใส่แค่ตัวเดียว โอเคทีมของคุณหนุ่มก็ใช้เป็นประมาณนี้แล้วแต่ว่าไม่มีทัดใช่ไหมเขาใส่เป็นกระบองเหล็กแทนนะแต่ว่าในอันดับเขาใส่เป็นทัดก็น่าจะไม่ใช่ทีมเต็มครับเป็นว่าเดี๋ยวผมลองคัดทีมที่มีตัวเต็มๆแล้วกันนะพยายามหาให้มันดูคุ้มๆนะครับเพราะว่าใน arena นี่คือเมื่อกี้ตีครบเรียบร้อยแล้วใน PVP เนาะ คนนี้ เอาคนนี้ละกันเล่นทุกวันนะครับคุณหนังแมวนะก็ตัวละครค่อนข้างเก่งเลยพลัง1,800,000นะมียุงด้วยเฮ้ย มียุงด้วยนะแต่ว่าคลิปที่แล้วเหมือนจะโดนบึ้มปะคนนี้โดนไหมไม่แน่ใจมาลองดูแล้วกันถ้าเกิดไม่โดนก็โดนในคลิปนี้เลยแล้วกันนะครับมา แล้วมาแล้วฮะจังหวะนี้นะ เข้าสู่สนามรบแล้วเปิด turn มาคือทีมตรงข้ามนี่คือยังไม่ได้กระดิกนะครับ เปิดมาได้ประมาณวิเดียวคือหายไปแล้ว3แล้วไปกันต่อเรียบร้อย จบคือบอกเลยว่าจบจริงๆนะครับ คือทีมตรงข้ามถ้าเกิดว่าทีมตรงข้ามไม่ speed เร็วกว่าเนี่ย คือผมกล้าพูดเลยนะว่ายังไงก็ไม่น่าได้ออกนะคือรอบที่แล้วคือเท่าไหร่นะประมาณ5 6 7 วิใช่ไหมรอบนี้คือเหมือนจะเร็วกว่าเดิมปะ รอบนี้คือน่าจะประมาณ3วิได้ไหมใช่ไหมเมื่อกี้ประมาณ3วิได้ปะเดี๋ยวผมลองไปย้อนดูนะ คือค่อนข้างเร็วมากๆเลยนะครับ ในการที่จบการต่อสู้เมื่อสักครู่นี้นะลองดูอีกคนนึงแล้วกันคนนี้แล้วกันอยากได้ UR นะคนนี้มียุงเหมือนกัน ลองดูกันดีกว่านะครับว่า จะสามารถทนรับ damage ไหวหรือเปล่านะครับ ทีมเขาก็โดนเปิดขึ้นมาแล้วจังหวะนี้ระเบิดไปบึ้มหายไป4หายไป5ครับ เปิดมา1วิหายไป5แล้วก็ระเบิดอีกแล้วเรียบร้อยฮะ เปิดเกมมาได้1วินาทีหายไป5ตัวละครนะเหลือเพียงแค่ยุงก็คือยุงนี่คือ ลูกยุงก็คือตายไปด้วยนะไม่ใช่ว่าตายแค่เพื่อนแล้วลูกยุงก็ตายเพื่อนก็ตายถ้าเกิดนับรวมก็คือเหมือนเป็น6ตัวตายทีเดียวหมดเลยนะฮะโอ้โห damage นี่คืออลังการมากนะเดี๋ยวเราต้องทำคลิปแบบแนวทางการแก้ทาง G4 อะไรอย่างงี้ไหม ค่าพลังโอ้โห damage 9 ล้านภายในเวลาไม่ถึง5วินะครับตรงนี้เร็วมาก เอาอีกสักคนนึงละกันเอาคนนี้ละกันคุณซากิริ คุณซากิริบอกว่า ระวังเสียรอบมาลองดูละกันว่าเราจะเสียรอบหรือเปล่ารอบนี้เขามีกระบองเหล็กด้วยนะแล้วเปิด turn มาระเบิดหายไปก่อนทั้ง3ตัวละครแล้วรอบที่2ระเบิดไปอีกครับตรงนี้คือติดไม่ย่อท้อทั้งทีมเลยนะครับตรงนั้นน่ะ2ตัว ก็คือถ้าเกิดว่าไม่มีไม่ย่อท้อแบบพิเศษสำหรับทางส่วนของการอัพฝึกฝนก็คือเท่ากับว่าตายหมดเลยนะเมื่อกี้ โอ้โหแล้วทุบคืนกลับมาครับ19 ล้าน damage แล้วทางส่วนของซุดคักเบื่อแบบพูดอะไร <laughs> ทางส่วนของคุณซากิรีนะขอไปเมื่อกี้เมื่อครู่นี้ลิ้นพันแล้วฉีดขึ้นไปก่อนนะ800,000 damage นะติดโล่ไม่ย่อท้อนะครับก็ ยื้อค่อนข้างนานแล้วก็เรียบร้อยฮะจบเกมไปนะ G4 ก็ทำ damage ไป 21 ล้านโอ้โหภายในเวลา รอบนี้น่าจะ 10-20 วิได้อยู่นะครับเพราะว่ามันติดโล่ไม่ย่อท้อถ้าเกิดว่าไม่ติดก็คือเปิดมาวิเดียวคือตายหมดแล้ว ก็คือเปิดมา1วิ2วิก็คือหายหมดทั้งทีมแล้วนะถ้าเกิดไม่มีโล่ไม่ย่อท้อช่วยชีวิตไว้นะครับตรงนี้ก็บอกเลยว่า แรงมากๆเลยนะสำหรับ G4 ของคุณจานน็อตนะ เรามาดูกับ top เซิร์ฟกันหน่อยดีกว่านะครับว่าจะทน damage ได้แค่ไหนนะครับซื้อทองดันพลัง ปลอมเป็นตัว bug ลองดู <laughs> มานั่งอ่านข้อความของคุณบอลเฉย มา จังหวะนี้แน่นะทีมของคุณบอลโอ้เร็วมากๆเลยนะครับตรงนี้แล้วเปิดมาล่วงไป4ฮะตรงนี้ติดไม่เอาท้อไป2ตัวละครนะครับแล้วทีมเขาฟูบุไคยังไม่เตะขึ้นมา9ล้าน damage นะ เราไล่โจมตีมันต่อครับดอกนี้บึ้มเข้าไปอีก12ล้านรวมๆกันประมาณ21กว่าล้านเลยนะครับแล้วก็โดนไล่โจมตีต่อฟูบุไคเคียเต้และ G4 เลยยังคงยืนอยู่ได้นะครับตรงนี้ทีมเขาติดไม่ย่อท้อแล้วก็ไม่ดับกันครบทั้งทีมแล้วก็เรียบร้อยจบเกมไปโอ้โห อันนี้คืออันดับที่1ของเซิร์ฟนะครับ ก็แบบ นั่นแหละฮะ ถ้าเกิดว่ามันไม่ติดเวลาของทัตสึมากิไล่โจมตีก็น่าจะประมาณ10วิ20วิได้อยู่ครับ คือเร็วมากๆเลยนะ ถ้าเกิดว่าไม่ติดโล่ไม่ย่อท้อก็เหมือนเดิมครับ ก็คือทีเดียวจอดทั้งทีมนะครับ ตรงนี้คือมีโล่ไม่ย่อท้อช่วยชีวิตไว้นะครับ ก็เลยไม่จบภายใน2วิ3วิเนาะ อ่ะมาลองดูคนนี้หน่อยละกันไม่รู้ว่าจะไหวหรือเปล่านะครับ มีคอโบลอสนะก็คือ ถ้าเกิดว่าผมไม่ได้ใส่ตัวเสริมช่วยเนี่ย ไม่รู้ว่าจะรอดหรือเปล่านะครับ ก็ลองดูละกันว่ามันจะบึ้มทีเดียวอลังการหรือเปล่านะครับ ตรงนี้ก็เริ่ม turn มาเขาเอาท้ายมายืนหน้านะครับ แล้วก็ระเบิดไปก่อนว่าตรงนี้คือไม่เข้านะ ระเบิดไปนี่คือยังไม่มีใครตายนะครับ รอบแรกนะแต่ว่าโล่ของโบลอสเลือดขาวเนี่ยคือหายไปหมดแล้วนะครับ ตรงนี้ แล้วเขาไล่โจมตีมาครับตอนนี้8ล้าน damage นะครับเราเกลวินไล่เตะมาต่อนะครับ แล้วก็ระเบิดหายไปเรียบร้อยครับ4ตัวละครทั้งทีม โอ้ย ผมบอกเลยนะว่ามันแรงมากๆนะครับ ตรงนี้แล้วโดนซัดกลับเข้ามาทีมเราเลือดหายไปครึ่งหลอดแล้วก็เรียบร้อยฮะโอ้โหหายหมดทีม ถ้าเกิดไม่มีฟินิกแมนชุบขึ้นมานี่คือเจนอสจะได้ยิงหรือเปล่านะครับแล้วยังไง ยังไงแล้วตีธรรมดาไปฮะไม่มีลูกไฟ500,000 damage โอ้โห เราฟินิกแมนลุกขึ้นมาครับจับจ้วงพื้นไปหนึ่งที80,000 damage เกวินไล่โจมตีต่อฮะตอนนี้ตีกระดูกหักแล้วก็ stun มาหนึ่งทีตรงนี้แต่ก็ไม่น่าเป็นผลเพราะว่า G4 เรามีทางส่วนของลบ stun แต่ว่าจะลบหรือเปล่า โอเคไม่ต้องลบแล้วฮะ <laughs> คือทีมตรงข้ามลุกขึ้นมาโดนเผาไหม้หายไปหมดแล้วก็ลบเรียบร้อยฮะ โอ้โหก็บอกเลยนะครับว่าหลังจากที่อัปเกรดขึ้นมาเป็นร่างทองเนี่ยแม้กระทั่งคอโบรอสที่สามารถตบเราได้ในคลิปที่แล้วในวันนี้ก็ไม่อาจต้านทานหรือว่าสะกิดเลือดได้เลยนะครับ ก็ทำ damage ไป 28 ล้าน damage เลยนะครับ ตัวนี้คือบอกเลยว่าเล่นคนเดียวแบบของจริงนะครับ แล้วก็รับ damage ไปประมาณ 2 ล้านนะครับ ตรงนี้เพราะว่ายืนชนเนาะ โอ้บอกเลยนะครับว่า อย่างสุดนะครับสำหรับ G4 ที่มีการอัปเกรดขึ้นมาเป็นค่าพลัง1,500,000แล้วก็เป็น 4 ดาวนะครับ ตรงนี้ก็คือมันได้รับเมื่อเคลื่อนไหวจะได้ค่าจิตล้อก็คือได้ลูกไฟเพิ่มขึ้นประมาณนั้นนะครับ ก็คือบอกเลยว่าไม่ได้มีการเพิ่มค่าพลังอะไรเลยนะครับ ก็ยังเก่งขนาดถ้าเกิดว่าแบบมีลด damage ให้นี่ผมว่ายิ่งอลังการกันไปใหญ่เลยเนาะโอเคนะครับสำหรับคลิปนี้ก็น่าจะมีโดยประมาณนี้เลยนะครับ ก็แวะเข้ามาอัปเดตให้เพื่อนๆทุกคนดูนะครับ เป็นยังไงกันบ้างครับ สนุกหรือเปล่านะครับ ผมก็บอกเลยว่าส่วนตัวผมนี่คือค่อนข้างสนุกนะครับ เพราะว่ามันไม่ค่อยได้พากอะไรนะครับ มันเร็วมาก <laughs> คือเกมมันเร็วมากๆเลยนะจนผมไม่ได้พากอะไร นอกจากการที่ผมมายืนดูเว้ยมานั่งดูเขายืนชนกันเฉยๆนะครับเนาะโอเคนะครับแล้วก็ก่อนจากกันไปเช่นเคยนะครับ ขอฝากไว้สำหรับร้านเติมเกม One Punch Man The Strongest ที่ดีที่สุดในประเทศไทยต้องที่ร้านขั้นเทพเลยนะครับ เติมถูกเติมเร็วปลอดภัย 100%ไร้ซึ่ง refund ที่ขั้นเทพเท่านั้นนะครับโอเคนะสำหรับวันนี้ผมคงต้องได้ขอตัวลาไปก่อนไว้เจอกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับ